โอ้โห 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 เว้ย น่าจะได้แล้ว ซื้อครับ ยังไม่ได้ครับ น้ำหนักเกินครับ สวัสดีครับผม อยู่กับ Channel Vinnieiiz ครับ วันนี้เราอยู่ในเกมและเราออนไลน์ครับผม ตอนนี้นะผมเราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ทดสอบนะผมของ Gravity นะผมเซิร์ฟเวอร์ซาคาย ซึ่งเขามาเปิดทดสอบระบบนะผมให้เราทดสอบเพื่อจะเป็นการแบบทำแบบหลาย channel นะผม ถ้าเกิดแบบระบบทดสอบนี้สำเร็จนะผมต่อไปนี้นะผมเราจะเล่น Ragnarok แบบมี channel นะผม ก็ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะผม แต่ว่าวันนี้นะผมจะมาทดสอบนะผมเนื่องจากเห็นซ้ายล่างผมชื่อเนี่ยคือเขาเปิดไข่กันรัวๆเลยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เขามี point มาให้เราทดสอบ 300,000 point นะผม เดี๋ยวเราจะลองเปิดกันดูนะผมว่าเปิดยังไง เปิดกี่ใบเราถึงจะได้หมวกเสือนะครับผมไม่ได้วะ100 ฟอง ไม่ได้10 ฟอง ซื้อแค่ที10 ฟองเหรอ20 ฟองได้เอา50 ฟองได้ไหม50 ฟองได้100 ฟองไม่ได้วะ80 ฟองได้เอา99 ฟอง99 ฟองได้ ซื้อไปก่อน 100,000 point 1116550นะผม259 ฟอง เอา1 ฟองแล้วกันเอาใหม่260 ฟองนะผมก็เป็น 117000นะครับผม ปึ๊บโอเคเดี๋ยวเรามาทดสอบกันตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ลื่นมากๆนะผมเซิร์ฟเวอร์ซาคายตอนนี้คนกำลังแห่เข้ามาเดี๋ยว ต้องเดินไปดูคนไหมอย่าเลยอาจจะมีคนทดสอบแล้วแต่แบบ คือคนเขากำลังเดินเข้ามาแต่อันนี้ผมมาหลบมุมไงก็ตรงนี้คนก็จะไม่ค่อยเยอะเขาอาจจะเดินออกไปข้างนอกแล้วนะครับผมตอนนี้เรามาทดสอบระบบกันดีกว่าว่าผมว่าไข่เนี่ยเราจะเปิดได้ของกันไหมเดี๋ยวลองดู เอ้ยมันไม่ได้วะมันซื้อทีละเยอะๆไม่ได้อ่ะลอง99 ฟองก่อน44550นะครับผม ซื้อไม่ได้ซื้อเยอะเกินไป <laughs> ซื้อไม่ได้เอา50 ฟอง50 ฟองนะครับผม22500เรียบร้อยนะครับผมโอเคเรามาทดสอบไข่กันนะครับผม ว่าเปิดกี่ใบนะผมได้หมวกเสือนะครับอันนี้เปิดแบบไม่ต้องลุ้นไม่ต้องเสียวนะเปิดเยอะๆเปิดมันสะใจไปเลยผมนี่มาลองให้นะผมสำหรับคนที่พลาดการทดสอบเซิร์ฟเวอร์นี้นะผมให้แสนมาให้ point มา 300,000 point เริ่มเลยดีกว่าครับผมกดไปครั้งแรกครับไม่ได้ครับครั้งที่2เอ้ย แย่แล้วมันต้องมีที่ เดี๋ยวผมเปิดไปรัวๆก่อนเลยนะครับผม ได้เป็น Shadow Weapon นะครับผมเปิดไปเลยครับผม เปิดรัวๆนะครับผมโหได้หมวกมาใบเดียวนะผมเฮ้ยซึ่งใบนี้ได้แรกๆด้วยปะเนี่ย หมดแล้ว เรามีที่2นะครับผม2อันนี้ได้หมวกอะไร โอ้โหหมวกเจนลี่นะผมแค่หมวกเสือเนี่ยมันยากจริงนะครับ เรามาลองกันอีก50ใบนะครับผม22500โอ้โห ยากจริงยากจังเอาลองครับผมได้คาฟ้านะผมเปิดไปครับ50กล่องนะครับอันนี้มีกล่องอะไรเนี่ยโอ้โห Wing Limited นะผม Blue Potion นะครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห เอามาแล้วผม hairband นะครับผม hairband ไม่น่าจะใช่หมวกเสือนะผมเดาเปิดไปครับผมอีก50กล่องนะครับหมดแล้ว50กล่องเปิดเร็วมากผมของมันฟรีอ่ะมันก็เปิดมันนะครับอันนี้เป็นอะไรอ่ะโอ้โหเป็น Back HP อ๋อฟื้นฟู HP สูงสุด 10% นะครับโอ้ที่เหลือก็เป็นปั๊มนะผมใบสกอร์ได้อะไรเนี่ย100นะผมได้เปิดไป100ใบนะผมได้วิงบุฟเฟ่มาแค่2อันนะผมโอ้โหราคา โอ้โหแบบดวงอะไรเนี่ย ได้เป็นเอ้ยหูนี่มันดีปะเนี่ยเดี๋ยวลองใส่นะครับผมเออใช่ไอ้ยะหูเดินกระดิกได้นะผมเดินแล้วกระดิกได้ อันนี้คอร์สเยลลี่คอร์สเกียร์นะครับหูนี่เหมือนจะดีหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะเราลองกันอีก50ฟองนะผมเปิดกันเรื่อยๆนะครับพอยเยอะมากๆเผลอๆเปิด 300,000 point เนี่ยไม่ได้นะ <laughs> มีสิทธิ์นะครับอ่ะลองดูครับผมเปิดอีกปึ๊บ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  นี่นะผมไข่ลดรัวๆนะครับเอ้ยหมวกมาว่ะหมวกมาว่ะ หมวกมาว่ะ หมวกมาว่ะอ่ะโอเค หมวกมานะผมไม่รู้หมวกอะไรลองส่องดูครับเอ้ยหมวกไก่ครับผมซึ่งตอนเซิร์ฟจริงที่ผมเคยทำคลิปมาก็เปิดไปได้แล้วเนาะอันนี้ก็ได้หมวกไก่อีกหมวกไอ้เสือนี่มันมายากจริงครับนี่เรา150ฟองใช่ไหมเรา200ฟองดูเนาะ22500นะผมอันนี้ผมว่ามันดวงเลยอะแบบมันต้องดวงอะได้ไม่ได้อยู่ที่ดวงเลยเฮ้ยน้ำหนักเกินว่ะน้ำหนักเกินว่ะ โยนของดิเดี๋ยวโยนของดิโยนได้ไหมโยนไม่ได้โยนไม่ได้โยนทิ้งไม่ได้ของพวกนี้ก็โยนไม่ได้เหรอถ้าเปิดจากกล่องโยนได้ไหม โยนได้นะผมอันนี้ก็คือโยนได้อ๋อถ้าเป็นกล่องโยนไม่ได้เหรอให้โปลิงเก็บไปเลยครับโอเคครับผมมาลองกันอีก50ฟองนี่นะครับ22500จัดไปครับอันนี้คือรอบที่200ฟองเนาะ มาครับมาดูว่าเราจะได้อะไรไหม ปึ๊บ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 หมวกมาไหมหมวกอันอื่นเราไม่สนนะผมเราอยากได้หมวก นี่เป็นเสื้อนะผมเป็นกล่องบูกล่องไว้เฮ้ยหมวกมาแล้ว1ใบนะผมโหหมดแล้วดูนะครับหมวกมาไหมหมวกเสือเย็ดแค่ไม่มาแต่หมวกอะไรปัญญาอ่อนนะครับ มันยากจริงอ่ะ200ฟองแล้วยังไม่ได้เลยครับ โคตรเดือดอ่ะโคตรเดือดอ่ะเดี๋ยวลองอีกทีนึงครับอันนี้ฟองที่250ใช่ปะโหนี่คือ หมดพอยไปเยอะมากนะครับเดี๋ยวผมต้องโยนอีกว่ะต้องเปิดกล่องโยนอีกน้ำหนักเกิน90แล้วว่ะ เดี๋ยวผมดูก่อนอันไหนหนักอันนี้น้ำหนัก1อันนี้ก็น้ำหนัก1อันนี้ก็น่าจะ1นะ เปิดมาแบบอลังครับปั๊มครับโอ้โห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 เว้ย น่าจะได้แล้วซื้อครับ ยังไม่ได้ครับน้ำหนักเกินครับ ได้เยอะมาก Red Booster ได้เยอะมากได้เยอะมากโอเคซื้อได้แล้วครับผมมาลองกันต่อนี่มันกี่ฟองแล้วเนี่ยจำไม่ได้แล้วชุดที่300หรือเปล่าลองดูครับเฮ้ยหมวกมาแล้วหมวกมาแล้วเมื่อกี้ได้มาเร็วอยู่นะเฮ้ยมา2ใบเลยว่ะ มา2ใบเลยว่ะลิง limited นะครับผมโหมันไอไฟวิง limited นี่มันได้ยากจริงว่ะ2ใบนะครับผมเดี๋ยวลองเปิดดู ลองเปิดดูโอ้โหไม่ได้ครับ ไอหมวกเสือนี่ได้ยากจริงอ่ะโอเคเดี๋ยวผมลองเดินไปที่ NPC เพื่อหาเงินก่อนตอนนี้นะผมคนเยอะมากเดี๋ยวผมขอเดินไปตรง NPC เพื่อเราต้องซื้อไอ้ใบส่องไอ้แว่นตาขยายก่อนนะครับเดี๋ยวต้องเข้าไปที่ร้านยานะเอ้ยเราเปิดกล่องพวกนี้ขายยาได้มั้งเฮ้ยผมจะมาปั๊มทำไมวะมันมีคาฟ้านี่ คาฟ้าเบลครับ990จัดไปครับฝากคลังครับฝากคลังครับโอเคครับเมื่อกี้นั่งยืนปั๊มอยู่ได้โง่ทั้งนั้น <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองทดสอบเปิดกันครับ โอ้โหเข้าห้องได้ว่ะรอนานแป๊บหนึ่งนึกว่าค้างไปแล้ว โหตอนนี้คือคนทดสอบกันเยอะมากนะผมซ้ายล่างนี่คือแบบมันไม่หยุดเลยอ่ะมันเด้งไม่หยุดเลยอ่ะอันนี้นะโอ้โหน่าจะค้างแล้วว่ะน่าจะค้างว่ะเมืองนี้คนเข้าเยอะจัดนะครับผมต้องไปไกลๆว่ะเดี๋ยวลองเข้าหน้าตัวละครโอเคครับผมนึกว่าจะเข้าไม่ได้แล้วนะผมก็ยังเข้าได้อยู่นะ แต่ว่าโอ้โหคนสงสัยเดินอยากออกห้องกันใหญ่นะครับผมแล้วผมติดอยู่ตรงเนี้ยผมจะเดินเข้าไปข้างในเนี่ยเดินไม่ได้นะครับแต่ว่ามันเปิดอะไรพวกนี้ได้ใช่ไหมได้โอ้โหได้แล้วคนเยอะมากนะผมอันนี้ก็คือ เข้ามาในห้องนี้แล้วก็ไม่มีสิทธิ์ออก <laughs> ใช่ไหมแน่นอนโอ้โหห้องนี้มันแบบ บีวิงดิบีวิง บีวิงครับผมบีวิงไม่ได้ ถูกตัดออกจากเซิร์ฟเวอร์ โอเคครับผมก็เข้าเกมไม่ได้แล้วผม <laughs> ลองอยู่10กว่านาทีแล้วผมก็เข้าเกมไม่ได้อะก็สงสัยจะอดทดสอบนะผมแล้วก็ระบบนี้น่าจะยังไม่ได้เอามาใช้ว่ะต้องรอเขาแก้กันต่อไปเรื่อยๆนะผมก็วันนี้ทดสอบไปดูไปก่อนแล้วก็ไม่ได้นะผมไอ้เจ้าหมวกเสือนะผมจะเปิดหานี่ก็ต้องดวงจริงนะไอ้หมวกเสือเนี่ยมันได้ยากจริงครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ต้องไปก่อนนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมกับเกม Ragnarok Online นะผมสวัสดีครับอย่าลืมกด Subscribe Channel Vinnieiiz ด้วยนะผมแล้วก็ข้างล่างนะผมใต้ description มีลิงก์คลิกไปสมัคร Membership นะผม